โอเค
ฮะเดี๋ยวหมอฉีดมันบอกให้หนูให้แบบเบาๆเดี๋ยวหมอฉีดตูด ตัวเองนั่นแหละเสียงดังอยู่คนเดียว ดูผมดิ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำนะ รู้ไหมอาบน้ำนอน เจ็บไหม ดูผมดิ ดูได้ที่ไหน
แกะเยอะนะ
ไม่แกะ
แกะ
ไม่แกะ ดูหน้าดิ
มีโนแปะ เนี่ย
ดูเท้าไม่ใช่เท้าเขี่ยงได้ไงอะบาปไหม บาปไหม เจ็บเจ็บตรงไหน
แกผี
แกผีหลอกใครอะ แกผีหลอกใครอะ
แกผี
ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ใส่เท้าเลยเร็ว ยายมาแล้วใส่เท้าเลยลูกข้างนี้
ใจ
ฮะ
ตาแม่
เสียงดังนะหมอฉีดนะ
เจ็บ
ฉีดตูดนะ
เจ็บ
ฉีดเปล่า
ให้ดูที่
ไป